เวียดนามตกกระจายทำไมประเทศไทยถึงไม่ค่อยมีคนบีบแตร ก่อนอื่นเท้าความก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าใครมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศก็จะรู้ดีนะครับว่าบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นอินเดียประเทศเวียดนาม ประเทศบังกลาเทศ พวกเขาเนี่ยมักจะชอบบีบแตรกันสนั่นหวั่นไหวบีบกันจนแสบแก้วหูหูจะแตกเลยก็ว่าได้นะฮะรถติดไม่ติดขอให้บีบไว้ก่อน ซึ่งมันนะแตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง สังเกตดีครับถ้าใครมาที่กรุงเทพต่างจังหวัดก็แล้วแต่เราจะพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยบีบแตร แม้ว่ารถจะติดแม้ว่าจะมีการตัดหน้าอะไรก็ตามแทบจะไม่ค่อยบีบแตร ส่วนใหญ่เน้นการตบไฟสูงเอาตึ๊บๆเห็นไหมแต่ก่อนจะเข้าเรื่องผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนยิ้มในใจนะรู้ว่าทำไมถึงไม่ค่อยบีบแตรกันใช่ปะต่างชาติเขาไม่รู้ไงถึงขั้นมีการไปตั้งกระทู้ถามในโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับว่าเฮ้ยทำไมประเทศไทยเนี่ยคนขับรถส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยบีบแตรกันคนไทยบางส่วนไปตอบกระทู้ไว้ว่าเนี่ยนายรู้ไหมการบีบแตรในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นแสดงความก้าวร้าวส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกบีบแตรกันเฉพาะเวลาฉุกเฉินหรือบางครั้งก็เป็นการบีบแตรเพื่อให้รู้ว่าโอ้ฉันอยู่นี่มาหาเซ่อะไรแบบนี้บางคนเล่าต่อนะครับบอกว่าเนี่ยฉันเองเนี่ยเคยไปอยู่ที่ประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศอียิปต์คุณพระคุณเจ้าบีบกันจ้าระวันเลยกฎระเบียบวินัยเขาก็มีนะแต่ไม่ค่อยทำกันไม่ค่อยทำกันเนี่ยสุดท้ายแล้วตามมาด้วยความวุ่นวายความกลาหลขนาดบางที่มีป้ายติดว่าห้ามบีบแตรเขาก็ยังบีบแตรกันเลยถ้าบางคนก็ไปตอบกับคอมเมนต์นะครับว่าที่พวกเขาไม่บีบแตรกันเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นก็ชิวๆไงไม่ได้แบบเคร่งเครียดอะไรกับการจราจรคิดเสมอว่าเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วรออีกนิดนึงจะเป็นอะไรไปไม่เหมือนกับบางประเทศใจร้อนไม่รู้จะรีบไปไหนหนึ่งในนั้นมีชาวอเมริกันบางส่วนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเนี่ยฉันอยู่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเชื่อไหมว่าตามลอสแอนเจลิสนิวยอร์กก็บีบแตรกันจ้าละวันปวดหัวมากๆแม้กระทั่งกรุงโรมและลอนดอนก็ยังบีบแตรกันเลยฟังดูแล้วเนี่ยก็เจ็บหัวนักเลยทีเดียวนะคนก็เข้ามาแซวประเทศไทยนะครับว่าคุณรู้ไหมคนไทยส่วนใหญ่นั้นบีบแตรตอนไหนคนไทยส่วนใหญ่บีบแตรตอนเวลาขับรถผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับพวกเขาเนี่ยมักจะบีบแตรเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าฉันมาแล้วไหนใครชอบบีบแตรเวลาขับรถผ่านศาลเจ้าบอกกันได้นะครับเรื่องราวตลกขบขันนี้ที่ถูกตั้งกระทู้ไว้เมื่อประมาณช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในปี 2566 ปรากฏว่ามันกลายเป็นไวรัลเพราะเรื่องนี้ครับได้รับความสนใจจากสื่อประเทศเวียดนามสนใจไม่พอนะครับถึงขั้นซื้อตั๋วเครื่องบินจากเวียดนามบินมาที่ประเทศไทยเพื่อมาทำสกู๊ปข่าวถึงที่นี่เลยทีเดียวเมื่อนักข่าวดังกล่าวนะครับเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยพวกเขาก็เดินทางสำรวจรอบๆกรุงเทพแล้วก็พบว่าเฮ้ยมันเงียบจริงๆว่ะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกดแตรจริงๆมีการเปรียบเทียบภาพจากประเทศเวียดนามนะครับว่าโอ้โหบีบแตรกันทุก10 วินาทีบางครั้งก็แทบจะเป็นทุกวินาทีเลยไม่รู้ว่าพวกเขาจะบีบทำไมนักข่าวเล่าต่อนะครับว่าที่เวียดนามเนี่ยจะเลี้ยวไปไหนจะไปทางไหนเนี่ยต้องบีบแตรให้รู้แต่ที่ไทยเนี่ยสามารถเข้าได้เลยอยากเลี้ยวเลี้ยวเลย เพียงแค่คุณนั้นเปิดไฟเลี้ยวก็จบแล้วไม่ต้องบีบแตรอะไรให้มันยุ่งยาก ซึ่งมันนั้นแตกต่างจากเวียดนามโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้นะครับสำนักข่าวดังกล่าวก็ยังไปสัมภาษณ์กับคนขับรถต่างๆแม้กระทั่งแท็กซี่ ซึ่งพวกเขาก็พูดกันอย่างตรงๆนะครับว่าที่ไม่บีบแตรเนี่ยก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นเมืองพุทธรักความสงบรักความสงเงียม ดังนั้นการบีบแตรเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะใช้ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน จะไม่บีบแตรพร่ำเพรื่อ เพียงเพราะความสงบ อย่างไรก็ตามครับบางคนก็พูดต่อว่าที่เขาไม่บีบแตรกันเป็นเพราะบีบแตรเมื่อไหร่มีเรื่องเมื่อนั้น เพราะการบีบแตรเปรียบเสมือนกับเรื่องที่ไร้มารยาททำให้เกิดความอับอายขายขี้หน้า ดังนั้นพวกเราเลือกที่จะไม่กดแตรกันทั้งนี้นะครับสำนักข่าวดังกล่าวก็ยังมีโอกาสไปสัมภาษณ์กับชาวเวียดนามที่อาศัยในประเทศไทย ซึ่งพวกเขาก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าโอ้คุณพระเจ้าฉันเนี่ยรู้สึกประทับใจอย่างยิ่ง เดินไปไหนก็ไม่ต้องรำคาญเสียงแตรต่างจากที่เวียดนามเลย ที่ฉันนั้นเดินไปไหนก็ตามจะต้องได้ยินเสียงแตรตลอดเวลา บางครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นมลภาวะทางเสียงยังไงก็ไม่รู้ และที่นี่ที่ไทยเนี่ยพวกเขาอยู่ในความสงบเป็นอย่างมาก ซึ่งก็น่าเหลือเชื่อมากเลย ว่าเขานั้นทำได้อย่างไร ทีนี้ฮะเมื่อเราไปส่องตามคอมเมนต์มันก็มีคนไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ย เมื่อวานนี้ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย แล้วฉันก็เจอเหตุการณ์หนึ่งที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากก็คือ มีชายคนหนึ่งกำลังเดินข้ามถนน และเขาเนี่ยก็เดินตัดหน้ารถของฉัน ซึ่งก็เป็นแท็กซี่ แต่ปรากฏว่าคนขับแท็กซี่ของฉันนั้น เขาไม่บีบแตรด่าแม้แต่นิดเดียว แถมยังปล่อยให้ชายคนนั้นเดินข้ามถนนอย่างชิวๆอีกด้วย เหตุการณ์เดียวกัน ถ้าประเทศนี้เกิดขึ้นที่ประเทศของฉัน ชายคนนั้นอาจต้องโดนบีบแตรด่าไปแล้วก็ได้ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตามกระทู้ต่างๆ รวมถึงใต้คลิปของ YouTube สำนักข่าวรายนี้ มีแต่คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นชื่นชมประเทศไทยกันอย่างหนักเลยนะครับว่าคนไทยนั้นทำได้อย่างไร และคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็พูดต่อนะครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูง และก็รักในความสงบกันเป็นอย่างมาก และคอมเมนต์บางส่วนจากนั้นก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับว่า โอ้ถ้าฉันสามารถขอพรได้ ฉันก็อยากให้เรื่องราวแบบนี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ที่ประเทศของฉันได้เช่นกัน ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง ฉันก็คงรู้สึกมีความสุขไม่น้อย เอาเป็นว่าจากเรื่องราววันนี้ท่านผู้ชมเองรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อบอกกันได้เลยแล้วกันนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel